นี่เราเดินทาง
ก็คลิปนี้ครับจะมาตอบเม้นต์ถามว่าทำไมผมถึงเลือก Nmax นะครับ
เส้นเพชรเกษมครับตอน หกโมงสิบนะครับผมหกโมงสิบนาทีก็สภาพรถก็
ในปี สองพันสิบเจ็ดนะครับ จะเป็น Nmax โฉมสอง
ค่อนข้างติดนะครับวันนี้
ก็โฉมแรกรู้สึกว่าจะเป็นปี สองพันสิบหก
ติดมากนะครับผมตั้งแต่
นะครับถามว่าทำไมผมถึงเลือก Nmax ทำไมผมถึงไม่เลือก พี ซี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ ก็อย่างแรกเลยคือว่า ออปชันที่ Nmax ให้มานะ
เรามาตั้งแต่ไอ้
ก็จะมี
เพชรเกษมร้อยสิบนะครับ เพิ่งกลับจากมอนะครับวันนี้ก็อาจารย์ปล่อย
อ่ะ อย่างแรกเลยเรื่องความปลอดภัยเนี่ยระบบ เอ บี เอส ที่ผมชอบมากเลยครับ
เกือบหกโมงนะครับ
เอ บี เอส หน้าหลัง เป็นดิสเบรกหน้าหลัง
สภาพรถก็
เนี่ยผมชอบมาก
ระดับหนึ่งนะ
เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี โคตรแรง
เดี๋ยวเราตบซ้ายดีกว่า
และให้เต็มด้วยนะครับ ไม่เหมือนพี
ดูท่าจะน่าจะติดยาว
ซีเอ็กซ์รู้สึกว่าจะให้แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ซีซี
เพราะข้างหน้าเขาไม่กล้าไป
ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ก็อาจจะเผื่อข้อมูลผิดพลาดนะครับ ต้องออกตัวก่อน
ตบซ้ายไป
อ่า อย่างแรกเลย อ่า อย่างที่สองละเครื่องยนต์ละอ่ะ
ไหลไปเรื่อยๆครับผมวันนี้
เรื่องเครื่องยนต์ เรื่องระบบเบรก แล้วก็ ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าจะเป็นระบบ วี วี เอ นะครับ ก็คือวาล์วแปรผัน เหมือนเขาเคยพูดกันว่าประมาณ เออ ถ้ารอบมันถึง วี วี เอ เปิดก็เหมือนรถ ตอนแรกมันทำงานสองวาล์วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วมันก็จะทำงานเต็มทั้งหมดเลยสี่วาล์ว ก็จะเพิ่มความแรงขึ้นมาอีก อ่า อย่างแรก อย่างนั้นละผมก็เลยชอบ มองโดยรวมแล้ว ออปชั่น ถังน้ำมัน ความแรง คือแม่ง แม่งได้ครับ แม่งตอบโจทย์มากเลย ไอ้ Nmax เนี่ย ตอบโจทย์มาก วิ่งทางไกล
ข้างหน้าเราไม่น่าจะทันไฟแดงเฮ้ยไม่ใช่ดิ
โคตรดี เออ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับ
ไม่น่าจะทันไฟเขียว
ก็ รู้สึกว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงแบบที่
ไฟเขียวแบบยาวมาก
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงที่ X-Max เพิ่งจะเข้ามาด้วยมั้ง
ก่อนเราจะไปถึงไฟเขียวนะ น่าจะแดง
หลังจากที่ น่าจะเป็นปี สองพันสิบแปด หรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิด รู้สึกว่าผมออกคันนี้มาออก Nmax ปี
ก็วันนี้พาเรามาสิมท่อครับผม
สองพันสิบเจ็ด เนี่ยออกมาปุ๊บ สักพักหนึ่ง X-Max เปิดตัว
เสียงท่อแบบรถติดนะครับเป็นท่อ
ตอนนั้นผมก็ยังแบบ
ใต้ตะแคงนะครับ
ไม่ได้แอบเสียดายที่ผมไม่ได้ไปซื้อพี
อยู่ในรถ
ซี เอ็กซ์ นะผมแอบเสียใจตรงว่าเออ
รถบ้านนะครับรถบ้านสองจากสามนะ
ทำไมเราไม่เก็บเงินดาว
เสียงก็จะประมาณนี้นะครับเครื่อง
ไอ้ตรงนั้นไปซื้อ
เสียงนะครับ
X-Max เลยว่าแบบ
ติด
แอบเสียใจนิดนึง แต่ว่า มันก็ อยู่ในระยะการผ่อนรถคันนี้ผมผ่อนอยู่หนึ่งปีนะครับ ก็คือ สิบสอง เดือน ผมดาวไป สามหมื่น นะ รู้สึกว่าผมจะโดนดอกเบี้ย ไป
ถ้าเป็นในเมืองนี่
หมื่นสอง หรือว่าหมื่นหกแหละ
ร้อนมากเลยนะถ้าแบบรถติดขนาดเนี้ย
ถ้าผมคำนวณไม่ผิดอ่ะ เพราะผมผ่อนอยู
นี่ยังแบบเออยังดีแบบมันยังมีลมผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
่ เออผมผ่อนอยู่ห้าพัน
ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่
ห้าพันแปดร้อยห้าสิบห้าบาท
ถ้าในเมืองนี่แบบโอ้ร้อนหงุดหงิดมากนะครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือสิบสอง เดือน แล้วก็ดาวไป สามหมื่น ราคารถรู้สึกจะอยู่ประมาณ
เราออกไหนดีออกนี้ไหม
แปดหมื่นเจ็ด หรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ข้อมูลมันนานแล้วครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ ก็ถามว่าตอนนี้อยากขายคันนี้ไหม มันก็สองจิตสองใจอีกใจหนึ่งก็ story มันก็เยอะครับ ผมก็เลย แอบแบบ เอออาจจะเก็บไว้แต่ใจหนึ่งผมก็เคยคิดนะว่าผมจะเออเอาไป
ก็เปิดนิดเดียวมันก็
turn ออก all new มาขี่
ขึ้นห้าสิบหกสิบแล้วนะครับรถผม
แต่ตอนนี้ที่ผมเลือกก็คือประมาณว่าเก็บคันนี้ไว้เป็น story แล้วก็อาจจะไปเอาบิ๊กไบค์
เดี๋ยวหาจังหวะแซง
เป็นสกูตเตอร์ แต่ใจผมอะเล็ง เอ็กซ์ เอ ดี วี ไว้นะครับ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดร้อยห้าสิบ ไว้ ก็อาจจะไป ออก เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้
คู่กับคันนี้นะครับก็อนาคตอาจจะ
ถึงแล้วก็ น่าจะทันนะขอให้ทัน
ออกคันไหนก็เดี๋ยวว่ากันไปอีกทีนึงครับ แต่ไม่อยากมีรถเยอะมากเท่าไหร่หรอก เพราะมีรถเยอะมากก็ ค่า maintenance การดูแลรักษาค่าภาษีอะไรก็
เขาเปิดไฟแดงนานเอ้ยไฟเขียวนานมากเลยนะที่ผม
ตามมาอีกครับ ไหนจะเรื่องของแต่งอีกอะไรอีกจิปาถะ
ที่พูดพูดตอนแรกตั้งแต่บทเปิดเปิดคลิปมาครับ
คนมีรถเยอะบางทีก็
เป็นปกตินี่ไฟแดง
มันก็ไม่ได้สบายอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวเข้าว่ากันครับมันเป็นเรื่องของอนาคต
นี่เดี๋ยวเราจะไปวนที่สะพานตรงข้างเดอะมอลล์บางแคครับ
แต่ตอนนี้ก็ หกสองชักสามครับ สเต็ปที่ผมขับอยู่ตอนนี้เป็นสเต็ปรถบ้าน
เราจะไปตัดเข้ากัลปพฤกษ์อีกทีหนึ่งครับ
ก็ การดูแล maintenance ก็ค่อนข้างจุกจิกหน่อยครับ คือแบบเผลอไม่ได้ถ้าเผลอก็คือพัง ก็ฝากไว้นะครับ ก็อันนี้ก็คือคลิปนี้ก็ตอบนะครับ ว่าทำไมผมถึงเลือก Nmax นะครับ ก็ตามในคลิปได้เลยครับ